สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดี สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องจ้า <laughs> หาเก็บเห็ดนางรมเห็ดหูหนู ย่างเบิ่งว่าออกบ่สันพี่น้องเห็นน้องข่อยบ่พุ่นนะ พุ่นนะตอพุ่นนะ ไปย่างให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องจ้าพุ่นนะ เห็นบ่พี่น้องจ้า ถ่ายสู่เบิ่งซะก่อนจ้า อืม อีพ่ออีแม่เอ้ยแล้วเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยข่อยเนี่ย ป๊าดพี่น้องพุ่นนะ โอ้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 กระโพดกระโพดมาเด้อมาเก็บเห็ดนางรมนำกันพี่น้อง เห็ดนางรม ปีสองพันยี่สิบสี่จ้าพี่น้องจ้า ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบ่ ทายสุเบิ่งคักๆก่อนพี่น้องจ้าโอ้ย บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างแล้วเพิ่นก็สิว่าเว้าหลายอีก อืมสิเก็บเด้อพี่น้องจ้าบัดนี้ เก็บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง เก็บพี่น้องบัดนี้เว้าหลายเพิ่นก็สิสั่งอีก <laughs> เพิ่นสิว่า <laughs> เว้าหลายหลายเก็บก่อนบัดนี้ งามคักงามแน่เนาะพี่น้องจ้านะ ก็จิ้มเอาแต่ละน้อยเนาะพี่น้อง เก็บมือเดียวนะเนาะ อุ๊บอืม ไปสิเหียมือ ป๊าดพี่น้องเนาะ โอ้กะโพ เอากองไว้สักก่อนพี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ดนางรมนำกันพี่น้องจ้า อีพ่ออีแม่ข่อยว่าสิเศร้ามาเก็บแล้วข่อยก็อดบ่ได้ กระโพดกระโพดเนาะพี่น้อง อืม อืม ตื่นเต้นพี่น้องอ้อพ่อหมานหมานหมานปีใหม่ เห็ดนางรมเว้าอีกก่อนพี่น้อง ปีสองพันยี่สิบสี่ มาเบิ่งเห็ดนางรมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดนางรมออกธรรมชาติ อยู่ประเทศเยอรมันพี่น้องจ้า เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ข่อยมาข่อยก็เพิ่งจะเห็นเห็ดนางรมธรรมชาติ ออกอยู่ประเทศเยอรมัน <laughs> กระพุกกระโพพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาบ่เอาเบิดดอกปล่อยเพิ่นไว้ วังหันกับพานเห็นพวกอันเขาเจ้าเก็บพวกฝรั่งเก็บ เขาเจ้าก็เก็บเขาเจ้าเก็บไปขายเด้ ตู้เย็นข่อยจนบ่มีหม้องแช่แต่ข้อยก็เก็บคือเก่า พ่อใหญ่บอกให้เซาเก็บแล้วล่ะ ข้อยอดบ่ได้พี่น้องจ๋า เลิกงานข้อยบ่เข้าฮอดบ้านข้อยย้านอัน ข้อยบ่ได้ออกมาอีก ลูกสาวก็สิว่าให้ ไปอีกแล้วบ่ก็สิว่า ออกโพดออกโพเนาะ มาเด้อมาเอาไปแกงพี่น้องจ้า พูดนะ มาเอาไปแกงเด้อผู้ใดอยากกะกิ้งกังมาเด้อ มาเอาโลดบ่ต้อง ว่าสิบ่ให้ กิ้งกังมาหากันเด้ออยู่ใกล้ๆหั่น อัน บ่ได้เอาไปส่ง <laughs> ผู้อยู่ผู้อยู่ไกลก็เลย ขี่รถมาเอาโลดนะ อ้าวมาเอาไปกินไปแกง กระโพกกระโพก มือหนึ่งถือกล่องพี่น้องมือหนึ่งก็ ตัดเห็ด ต่อเดียวนี่ก็ บ่หวีบ่ไหวแล้วเอากลับบ้านพุ่นนะ ก็จะไปแช่ไว้อีกแล้วพี่น้องกินอยู่เบิดปีเบิด <laughs> พุ่นละจนฮอดงวดขวบอัน เพิ่นพุ่นแล้วงวดเพิ่นออกอีกปีหน้าพุ่นละ อืม พุ่นนะ งามคักบ่พี่น้องพุ่นนะ ตอนนี้อั่น บ่เคยมาเก็บจักเที่ยบ่รู้ว่าออกได้ไหนพี่น้องจ๋า บ่รู้เลยว่ามีเห็ดอยู่นี่ เขาก็ว่าสิขึ้นอันภูทางพุ่นว่าซั่น อืม อืม นะ โอ้ย งามอีกโคตรโพงามคักงามเนี่ย ตอนซ่อนเนาะ อืม อืม โอ้ยกิ่งลงไปโอ้ยกิ่งลงไปแล้ว อืม อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Melly Happy จ้ะ ขอมาเบิ่งจนจบคลิปโอ้ยบ่เอาดอก ขอบคุณหลายๆจ้ะ เก็บเห็ดนางรมปีสองพันยี่สิบสี่ <laughs> สวัสดีปีใหม่สวัสดีต่อเหตุสวัสดีคุณเหตุ <laughs> จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องจ้ะแล้วเบิ่ง อุ้ย อันนี้เพิ่นปล่อยไว้ให้ก่อน ยังเป็นกีอยู่พี่น้อง กีเพิ่นนี่นี่คนนะ ปล่อยเพิ่นไว้เพิ่นใหญ่ซะก่อน คุณนะกำลังออกอยู่ข้างใต้ อืมนะนั่งหลายอยู่กี่แน่นอนแม่นเบิดนี่พี่น้องนี่นี่ อันนี้ก็แม่นนี่จ้ะนี่นี่ นี่ กีเพิ่น ประมาณจักสามสี่มื้อนี่พี่น้องพอดีแล้วมาเอา อืม นะนี่หลายเติบ อุ้ย มาพี่น้องจ้ะ อืม นะ เดี๋ยวหลายคักหลายเนี่ย เดี๋ยวขอสิตัดขาไปพร้อมบ่ตัดขาพร้อมแล้วเนาะ เสียงน้ำจอกจอกอยู่เอาไปหามีดบ่เห็นดิพี่น้องโอ้นี่ เสียงน้ำไหลจอกจอกพี่น้อง ตัดขาไปโลดเนาะโอ้ยแล้วเบิ่งพี่น้องจ้ะ แล้วเบิ่งซ้อนี่ ยังให้เบิ่งพี่น้องอือคุณนะ งามคักงามแน่เนาะ อืม มาเด้อมาเอาไปกินเด้ออยู่ใกล้ๆนะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆมากินกลางมาเอาเด้อหอดเฮียนหอดสั้น นะพี่น้องเบิ่งนะคุณนะ เห็นบ่พี่น้องเป็นครึมๆมืดๆเนาะ งามคักงาม โหดงามพอนะ ไปแกงไปหนึ่งพี่น้อง ตื่นเต้นเรียกกระบอกผิดเป้าถือขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ้า ขอเป้าถืออยู่ดอกเนาะ อันขอบ้านอัน อัน เห็ดนางร่มปีสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแม่นบ่ฮึเนาะ หรือว่าอัน สอง สองพันยี่สิบสี่น่ะเนาะ อืม ปีสองพันยี่สิบสี่อืมปีนี้โศกๆมันมัน งามคักงามเนี่ย แต่มันมาซ่ากว่านี้โอ้ยมันเน่าเบิดดินี่พี่น้องจ้านี่ มาซ่ากว่านี้มันเน่าเบิด เก็บขึ้นมาแล้วก็เอาเบิดละไปแช่ตู้ไว้น้ำมันบ่มีก็ได้กิน นะ ฝนเศร้าตก เขาก็เลยออกมา อัน คันสิแวะเขาไปในบ้านเขาย่านเขาบ่ได้มาอีกพี่น้องจ้า แวะเขาไปบ้านนะใน กลับบ้านนะเขาย่านเขาบ่ได้มาลูกสาวเขาสิด่าให้ อีแม่ก็ไปเก็บแต่เห็ดว่าซั่น ทั้งลูกสาวใหญ่ทั้งลูกสาวน้อย มันสิบ่ได้มาเขาก็เลยลอยออกมาเลยเลิกออกจากเวียกจากงานมาแล้ว เขาก็ลอยซ่านตัวป่านนี้ ลอยมาทางนี้ กี่เพิ่น งาม ผมซ่อนพี่น้องจ้ะ คันเพิ่นอันออกเพิ่นได้ออกก็สิเราปีหน้ามาโลดเด้อพี่น้องจังซี่นะถึงฮู้จักเวลาเพิ่นออกแล้วเฮามาเลยบัดนี้พี่น้องเพิ่นสิออกเลยบ่ผิดเพิ่นสิออกคู่ปีนี่เฮ็ดอันนี้ เพิ่นสิออกต่อได้ต่อนั่นต้นนั้นต้นใดต้นนั้นคันเพิ่นได้ออกแล้วนะ เพิ่นสิออก ออกทุกปีว่าเพิ่นสิออกหลายออกน้อยว่าเท่านั้นแหละพี่น้องจ้ะ แต่ว่าปีนี้ก็ได้เก็บเห็ดนางรมคักอีหลีละปีกายเขาบ่ได้เก็บข่อยบ่ฮู้จักหม้องข่อย อือมึงนะ เขาเจ้าขายซุปเปอร์มาร์เก็ตอันซ้ำนี่ล่ะนี่พี่น้อง เกียงแกงกับบ่อิ่มแพงเติบอยู่ที่เขาเจ้าขายนะ อือแล้วมึงซ้อนนี่พี่น้องจ้า มันซ้อนน้ำข่อยเนาะ ซ้อนน้ำข่อยบ่นะซ้อนนี่นะ อืม ฟ้าวตัดกันเบาๆหลายทุกคนสิเบื่อ ฟ้าวตัด ฟ้าวกลับบ้าน <laughs> มาโดนอะไร ผิดปกติ ลูกสาวสิโทรนำ <laughs> งาม อันหนึ่งหวานหวานพี่น้องหนึ่งจิ้มแก้วเน่าสมสม ช่วงนี้ก็กินดีดีกินแต่เห็ดนางรมกินยำได้กระแซบยำนั่น <laughs> กินยำได้กระแซบยำนั่น กินผู้เดียวกระแซบคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเนี่ยมันบอกก็เว้าเว้าอีกก่อน ลูกเต้าก็บ่กินน้ำผัวมันก็บ่กินน้ำ อาหารไทยกินยากยากหันหันหันเพิ่นทำมาเอาเมียไทย <laughs> งึดหลาย ลูกเต้าคือกันบ่กินน้ำ อืมเรา อืมกี กีนี่ ทุบ มาเด้อมาเอาไปแกงไปหนึ่งพุ่นนะ อุ้ยได้ตำบลบัก มันหลายโลอยู่บนนี้ เก็บเพิ่นลงมาเหรอ เพิ่นอยู่ขอนเป็นเสียอยู่นี่แหละเปื่อยอยู่นี่แหละ เห็ดนางรม ปีสองพันยี่สิบสี่อืม สุกสุกมันหมานสุขูสุขคนเด้อ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ปิดไว้ มันเป็นเสียอยู่นี่ละ โอ้ย ตั้งหลายพี่น้องจ้าพูนะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า อืม สิเข้าบ้านแล้วจ้ะ ได้หลายแล้วพอสมควรแล้วมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สิฮอดบ้านแล้วจ้ะ